ก็ฝากเอาไว้นะครับ นะฮะ อะไรนะ ขับรถระวังชนซุกซนระวังเอดไง ต้องมีคติเอาไว้นะครับก็ฝากขอบคุณจริงๆครับวันนี้ทุกคนสุดยอดมากวันนี้ผมประทับใจอบอุ่นมากครับทุกครั้งที่ได้มาเล่นก็รู้สึกดีใจอย่างนี้ทุกครั้งนะครับก็มีโอกาสก็อยากจะ เล่นให้ทุกคนได้ฟังกันอีกนะครับวันนี้ขอเสียงดังๆกับตัวเองอีกสักครั้งหนึ่งได้ไหมครับวันนี้ครับขอเสียงดังๆหน่อยมาโอ้โห ครับ อ่า หนึ่งรางวัลเองเหรออันนี้เป็นอะไรอ่ะ เป็นรูป อันนี้เพิ่งทำหรือว่าอะไรครับ อ๋อโอ้โหสมัยอันนี้รูปที่ผมประมูลใช่ไหม โอ้โหไม่เอามา ไม่จับแล้วนะ เอาล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นนะเดี๋ยวผู้โชคดีนะครับวันนั้น วีอ๋อเป็นวีเลยเหรอ วีจริงๆวีจริงๆไม่ได้ตลกไม่ได้ตลก หรือว่ามีอย่างอื่นด้วย วี สภาพ วียี่สิบโอ้ยไม่มีซาวประกอบอีกแล้วไม่ตื่นเต้นเลยพี่ป๋องว่าทำหน้าที่หน่อยดิวี วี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 ยี่
ที่ต้องเดินออกจากบ้านได้แก่
ยี่ วีอยู่ตรงไหนวีอยู่โซนไหน ข้างหน้าเลยเหรอข้างหน้า วีเอาเวิร์กนี้เวิร์กนี้ โอ้โหอายุรวมกันนี่ได้ เป็นพันเลยนะเนี่ยนะครับอ้าวครับ อายุอายุในใจอายุในใจนะครับความรักเรามีล้นเหลือวียี่สิบ อะไรดี วียี่สิบ
สอง
ห้าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ยี่สิบห้านี่ไม่ใช่ ใกล้ๆกับใกล้ๆกับยี่สิบห้า วียี่สิบ ตันเต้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  ยี่สิบ หกไม่ใช่ก็ไม่ใช่อีกนะครับ ก็บอกแล้วมันใกล้ๆกับยี่สิบห้าแต่ไม่ใช่ยี่สิบหกนั่นคือวียี่สิบสี่ครับอ่า ตรงไหนวียี่สิบสี่ เอา เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไม่มีเหรอโอ้โห ไอเราก็ประกาศซะแทบตายไม่มี เฮ้ยไม่ได้แล้วโกรธแล้วกลับบ้านแล้วงอน ต่อไป ไม่มีแล้วเสียใจด้วยครับโซนวีครับผมขอแสดงความเสียใจจริงครับตอนนี้ขอย้ายโซนไปบ้างครับไอ ไออยู่ไหนไอ ไอ กลุ่มโซนไม่สบายนะครับกลุ่มไอ อ้าวไอ สาม ไออยู่ตรงนี้แล้วไปกรี๊ดทำไมตรงนู้น ตรงนั้นก็ไอเหรอ ไอสามสิบ สอง ไม่ใช่หรอก ไม่เอาไม่ใช่จริงๆไม่ใช่จริงๆเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันไม่ใช่เราก็สับขาหลอกไปอย่างนั้นเดี๋ยวเพิ่งดีใจออกหน้าหน้าเดี๋ยวเพิ่งดีใจออกหน้าหน้านะ
สุดยอดเลยลูกพี่
ไอ้สามสิบเมื่อกี้สามสิบสองไม่ใช่นะ สามสิบ ห้าก็ไม่ใช่อีกไอ้สามสิบเก้าครับไอ้สามเก้าอยู่ไหน ไอ้ไหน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 ไอ้สามเก้าไหนอ้าว อ่า นี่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 ยายอ้อมยายอ้อมจ๋ายายอ้อมจ๋า นะฮะ แค่นี้เขายังเรียกตัวเองว่ายายแล้วนะฮะ ฉะนั้นก็นะครับคิดเอาเองนะครับผมอ่านี่ครับเป็นกรอบรูปนะครับมอบให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องถ่ายรูปด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องใช่ไหมครับนะฮะ นะครับขอบคุณนะครับโอ้โหผู้โชคดีมากวันนี้ตาน้อยมาไหมครับนะฮะ หรือว่าแอบหนีแฟนมาครับอ่า หมดแล้วใช่ไหมวันนี้ก็ อ่ะผ่านพ้นไปนะครับกับคอนเดียวครั้งที่สิบ สิบสามแล้วนะโอ้เร็วมากเลยนะอีก อีกครั้งหนึ่งก็เจอกันอีกทีคอนเดียวเต็มรูปแบบเลยแล้วกันนะฮะ นะครับ หมดสัญญาก่อนนะครับผมเราเล่นเราเล่นปีหน้าเนี่ยนะปีหน้านะถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับอยากให้ทุกคนในวันนี้ที่มาก็ลอง มาดูมาชมกันนะครับรับรองมีอะไรเซอร์ไพรส์เยอะๆมากมายเลยครับอย่างวันนี้ก็เจอกันไปแล้วนะครับผม จริง แต่อย่าไปบอกใครถ้าไปบอกปุ๊บเดี๋ยวข่าวมันรั่วไหลออกไปเนี่ย พอมันรั่วไหลไปแล้วปุ๊บเนี่ยเฮ้ยคนจับก็จะบอกเฮ้ยตั้มมันปากโป้งว่ะ เขาก็จะไม่จับฉะนั้นก็ เงียบเอาไว้ดีที่สุดนะครับผม รู้กันในใจนะครับถ้าไม่มีมันจะได้ไม่ดูน่าเกลียดกันไป ถ้าไม่มีก็เสมอตัวนะครับอ่ะ สัญญาสัญญากันยังไงยังไงก็คอยคอยติดตามชมแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับขอเสียงดังทีครับผมครับ อ่า
ประชาสัมพันธ์หน่อยนะครับ มี สอง เรื่องนะครับสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่จอดรถไว้นะครับ จอดรถไว้ด้าน